Generate a hyperrealistic front-side angle render of the 2026 luxury Ford Ranger in a super glossy pearl white color. Showcase the bold and muscular front grille with the prominent Ford lettering, aggressive LED matrix headlamps with sharp C-shaped d r s and a powerful aerodynamic body design that blends rugged strength with premium luxury. The sculpted hood, wide stance, and flowing character lines h o emphasize its modern pickup dominance. อีควิปเดอะทรัฟวิดลัดมันต์ดิสโปโครฟิเนชเชตลักชัวรี่อะลอยวีลแพรพเดตอินโล่โปรไฟล์ออร์เทเรนทายกิฟวิ่งอินเอพรีมิ่มเย็ดคอมเมนดิ้งโรดพรีเซนต์ไฟดีเทล such as โครมเอ็กเซนต์อินทิเกรตเต็ดไซส์สเตปแอนด์พรีมิ่มบาร์จิงชูดบีคลีอารีวิซิเบิลเฟสเดอะสองพันยี่สิบหกฟอร์ดเรนเจอร์อินเอไฮเอ็นอินดอร์ลักชัวรี่โชว์รูมวิดโพลิชไวท์มาร์เบิลฟลอริงแอนด์ซอฟท์โกลเด้นแอมเบียนไลทิง The lighting s h o o t d r e f l e c t s m o o l y across the glossy paint, highlighting the t r u c k s refined surface, sharp edge, and upscale craftsmanship. Use cinematic lighting, u l t r a d e t a i l texture, realistic reflection, shallow depth of field, and 8K photorealistic quality to enhance the overall luxury and realism. Generate a hyper-realistic front-side angle render of the 2026 luxury Ford Ranger in a super glossy pearl white color. โชว์เคสเดอร์โบและมัสกูล่าฟรอนต์กริลวิดเดอร์โรมินแนนฟอร์ดเลตเตอร์ริงแอคเรทีฟเลตแมทริกเฮดหลังวิดชาร์ปซีเชฟ DRLS และเอพาวเวอร์フルแอโรดินามิกบอดดี้ดีไซน์แดกเบลนรักเจสเฟรนวิดพรีเมียมลักชัวรี่เดอร์สเคลเทดฮูดไวสแตนและฟลอิงคาแรคเตอร์ไลชูดเอมฟอร์ซายอิดโมเดลปิกอฟโดมิแนนอิควิปเดอร์ทรักวิดลาดมันติสป็อกโครมฟินิชเชตลักชูรี่อะลลอยวีลแพรพเดออินโลโปรไฟล์ออทเทเรนทายทิฟวิงอิดเอพรีเมียมเยดคอมเมนดิ้งโรดพรีเซ้น specify d e t a i l such s as chrome a c c e n t integrated side s t e p and premium badging s h o u l d be clearly visible. Place the 2 0 2 6 f o r d Ranger in a high-end indoor luxury showroom with polished white marble flooring and soft golden ambient lighting. The lighting s h o u l d reflects m o o l y across the glossy paint, highlighting the truck's refined surface, sharp edge, and upscale craftsmanship. Use cinematic lighting, u l t r a d e t a i l texture, realistic reflection. ชั depth field and photo ้นโลดับออฟฟิลแอนด์ 8K ฟอคโตเรียลิสติกคุณภาพทูเอนฮาร์ดเดอะโอเวอรัลล์ลักชัวรี่แอนด์บริลิซึมเจนเนอเรตเอฮิปเปอร์ลิสติกฟรอนต์ไซด์แองเกิลเรนเดอร์ออฟเดอะสองพันยี่สิบหกลักชัวรี่ฟอร์ดแรนเจอร์ในเอซูเปอร์กรอสซี่เพิร์ลไวท์คันเลอร์โชว์เคสเดอะโบว์แอนด์มัสกูล่าฟรอนต์กรีดวิดเดอะโปรเมเนนต์ฟอร์ดเลตเตอร์ริงแอคเรทีฟเลดแมทริกเฮดลัมวิดชาร์ปซีเชฟดีอาร์เอลเอสแอนด์เอพาวเวอร์ฟูลแอโรดินามิกบอดด วายสแตนแอนด์ฟลอิงคาแรคเตอร์ไล่ชูดเอ็มฟาสายอิตโมเดิลปิกอัพโดมิเนนต์อิควิปเดอะท럭วิดลาร์ดมันติสป็อกโครมฟิเนชเชตลักชัวรี่อะลอยวิวแพรพเดินโลว์โปรไฟล์ออเทเรนทายกิฟวิ่งอิตเอพรีเมียมเย็ดคอมเมนดิ้งโรดพรีเซนต์ไฟล์ดีเทล such as โครมเอ็กเซนต์อินทิเกรตแต่ไซส์สเตปแอนด์พรีเมียมบาร์จิงชูดบีคลีอารีวิซิเบล เฟลสเดอร์2,026ฟอร์ดแรนเจอร์ในเอไฮแอนด์อินดอร์ลักชัรี่โชว์รูมวิฟโพลิชไวท์มาร์เบิลฟลอริงแอนด์ซอฟท์โกลเด้นแอมเบียนท์ไลทิงเดอร์ไลทิงชูดเรฟเล็กซ์มูดลี่อัครอสเดอร์กลอสซี่เพนไฮไลทิงเดอร์คลัฟส์เรฟเฟอร์เซฟท์ชาร์ปเอจแอนด์อัพสเกลครัฟส์แมนชิพยูสซีนิมาร์ติกไลทิงอันตรายเทลเทจเจอร์เรียลลิสติกเรฟเลคชันเชนโลเดฟออฟฟิลแอนด์ 8K โฟโตเรออลิสติกคุณลิตี้ทูเอ็นฮานเดอร์โอเวอรัลล Generate a hyperrealistic front-side angle render of the 2026 Luxury Ford Ranger in a super glossy pearl white color. Showcase the bold and muscular front grille with the prominent Ford lettering, aggressive led matrix headlamps with sharp C-shaped DRLs, and a powerful aerodynamic body design that blends rugged strength with premium luxury. The sculpted hood, wide stance, and flowing character lines h o u l d emphasize its modern pickup dominance. อีกทีมเดอะทรัควิดลาร์ดมันติดสโตร์โครมฟิเนชเชตลักชัวรี่อะลลอยวีลแกรเพ็ดอินโลว์โปรไฟล์ออร์เทเรนทายกิฟต์วิ่งอินเอพรีเมียมเย็ดคอมเมนดิ้งโรดพรีเซนต์ไฟดีเทล such as โครมเอ็กเซนต์อินทิเกรตเต็ดไซส์สเตปแอนด์พรีเมียมบาร์จิ้งชูดบีคลีอารีวิซิเบิลเพลสเดอะสองพันยี่สิบหกฟอร์ดแรนเจอร์อินเอไฮแอนด์อินดอร์ลักชัวรี่โชว์รูมวิดโพลิชไวท์มาร์เบิลฟลอริงแอนด์ซอฟท์โกลเด้นแอมเบียนท์ไลทิงเดอะไลทิงชูดร ไฮไลติงเดอะคราฟส์รีฟァร์เซฟ,ชาร์ปเอจ,และอัพสเกลคราฟส์แมนชิพ,ยูสซีนิมัติกไลติง,อันตรายเดติลเท็กเจอร์,รีลิสติกเรฟเลกชัน,แชนโลเด็บออฟฟิล,และ 8K ฟอโตเรอิลิสติกคุณภาพเพื่อเพิ่มความหรูหราและบริลลิซึม,จีเนเรตเอไฮเปอร์รีลิสติกฟรอนต์ไซด์แองเกิลเรนเดอร์ออฟเดอะสองพันยี่สิบหกลักชารีฟอร์ดเรนเจอร์ในเอซูเปอร์กลอสซี่เพลไวท์คันเนล s h showcase the bold and muscular front grille with the prominent Ford lettering, aggressive LED matrix headlamp with sharp C-shaped DRLs, and a powerful aerodynamic body design that blends rugged strength with premium luxury. The sculpted hood, wide stance, and flowing character lines h o emphasize its modern pickup dominance. e q u i p the truck with large multi-spoke chrome-finished luxury alloy wheels, t r a p e d i i low p r o f i l e all-terrain t i r e giving it a premium yet commanding road presence. f i n Fine d e t a i l such as chrome accents, integrated side step, and premium b a d g h i n g s h o u l d be clearly visible. Place the 2026 Ford Ranger in a high-end indoor luxury showroom with polished white marble flooring and soft golden ambient lighting. The lighting s h o u l d reflects m o o l y across the glossy paint, highlighting the truck's refined surface, sharp edge, and upscale craftsmanship. Use cinematic lighting, u l t r a d e t a i l texture, realistic reflection. ชั shallow depth field, and ้นโลดับออฟฟิล์แอนด์ 8K ฟอตโตเรียลิสติกคุณภาพช่วยเพิ่มความหรูหราและบริลลิซึมสร้างภาพหน้ารถไฮเปอร์เรียลิสติกแอนด์รันเดอร์ออฟเดอะ2026หรูหราฟอร์ดแรนเจอร์ในสูเปอร์กลอสซี่เทอร์ไวท์คันเลอร์โชว์เคสเดอะโบว์แอนด์มัสกูล่าหน้ารถพร้อมดีไซน์โดดเด่นของฟอร์ดเลตเตอร์ริงอาร์กเรสซิฟเลดแมทริกเฮดลัมพร้อมไฟสีเฉด DRLS แอนด์เอพาวเวอร์ฟูลอาร์ออดินามิกบอดดี้ดีไซน์ดัดแปลงรถเจ็ตสตริงพร้อมพรีเมียมหรูหราเ วายสแตนแอนด์ฟลอิงคาแรคเตอร์ไล่ชูดเอ็มฟาสายอิตโมเดลปิกอัพโดมินานอิควิปเดอะท럭วิดลาร์ดมันติดสปอคโครมฟินิชเชตลักชัวรี่อะลลอยวิวแพรพิทอินโลโปรไฟล์ออเทเรนทายกิฟวิ่งอิตเอพรีเมียมเย็ดคอมเมนดิ้งโรดพรีเซนต์ไฟดีเทล such as โครมเอ็กเซนต์อินทิเกรตแต่ไซส์สเตปแอนด์พรีเมียมบาร์จิ้งชูดบีคลีอารีวิซิเบิล เพลสเดอสองพันย er ี lighting. Lighting paint, surface, edge, lighting, ่สิบหกฟอร์ดแรนเจอร์อินเอไฮแอนด์อินดอร์ลักชัรี่โชว์รูมวิดพอลิชไวท์มาร์เบิลฟลอริงแอนด์ซอฟท์โกลเด้นแอมเบียนท์ไลท์ติ้งเดอไลท์ติ้งชูดเรฟเล็กซ์มูดลี่อัครอสเดอกรอสซี่เพนไฮไลท์ติ้งเดอทรัฟส์เรฟเฟอร์เซฟซ์ชาร์ปเอจแอนด์อัพสเกลคราฟท์แมนชิพยูสซีนิมาร์ติกไลท์ติ้งอันตรายเทลเทจเจอร์เรียลลิสติกเรฟเล็กชันเชนโลเดฟออฟฟิลแอนด์แปดเคโฟโตเรอัลลิสติกคุณลิต